ปอกมันฝรั่งให้พ่อใหญ่ก่อน มันฝรั่งเราบ่ได้ต้ม ต้มใช้เวลาโดนห้านาทีเจ็ดนาที อันนี้เราเอาใส่ในไมโครเวฟ หมุนสองครั้งสามครั้งครั้งละนาทีก็สุกพี่น้อง ก็ได้กิน ก็เหมือนกับมันฝรั่งย่างนั่นแหละมันฝรั่งเผานั่นแหละ มันก็สุกเห็นปะถ้าต้มใส่เวลา เออไอ้นางเดี๋ยวตนพ่อใหญ่พี่น้องอีนางโอนเงินกลับไทยเนาะ ก็คือโอนเยอะอะช่วงนี้โอนเยอะ เพราะว่ามีแนวเฮ็ดอยู่บ้านเนาะก็ซ่อมแซมบ้านนิดๆหน่อยๆเอ่อเงินเก็บอีนางก็โอนไปเนาะแล้วบัดทีนี้มันบ่พอบ่พออีนางก็เอาเงิน เงินเก็บ เงินเก็บที่พ่อใหญ่เพิ่นให้ต่างหากอะนะ ที่พ่อใหญ่เพิ่นให้ต่างหากเพิ่นโอนให้ไว้แล้วเพิ่นบอกว่าห้ามใช้บ่ว่าจะกรณีใดก็ตามห้ามใช้เพิ่นจะโอนเอาไว้ให้อีนางแบบว่า ยามฉุกเฉินถ้าเกิดว่าเราเราตายไปฉุกเฉินประมาณนี้นะพี่น้องอีนางอีนางสิได้มีเงินก้อนน่ะดูแลตัวเอง ถามว่าถ้าเราตายอีนางได้เงินจากเราตายบ่ก็ได้อยู่แต่ว่าจนกว่า มันมันต้องเป็นไปตามกฎหมายเนาะมันต้องเป็นไปตามกฎหมายนอร์เวย์จนกว่าจะเฮ็ดงานศพเราแล้วนู่นนี่นั่นจนกว่าจะแบ่งสรรปันส่วนจนกว่าจะโอ้เรื่องทนายจนกว่าจะจบมันก็โดนน่ะนะเราย้านอีนางบ่มีเงิน ช่วงนั้นนะนะเกิดเกิดว่าฉุกเฉินจริงๆอะนะเราก็โอนเอาไว้ให้ก็คือพ่อใหญ่ก็เป็นเป็นคนที่วางแผนให้อีนางนี่เรียบรอบคอบ เบิดทุกอย่างแล้วว่าห้ามใช้ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่เงินจำนวนนี้ก็คือเป็นเงินของเราบ่แม่นเงินของอีนัท <laughs> บ่บ่แม่นบ่แม่นเงินของอีนางถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในบัญชีอีนางก็ตามเราบอกกันนะอีนางก็โอเครับปากกับเราแล้วบัดทีนี้ช่วงช่วงจะปีใหม่เนี่ยนะอีนางก็มีแนวที่จะเฮ็ดทางบ้านหลายเนาะอีนางก็กะว่าเออเดี๋ยวจะโอนเงินยืมเงินตรงนี้ไปก่อนอีกประมาณเดือนสองเดือนอีนางจะเอาเอาเงิน เอาเงินของอีนางเนี่ยเอาเงินเดือนของอีนางเนี่ยใส่เข้าไปคืนอีนางก็วางแผนเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นจะต้องเข้ามาเบิ่งบัญชีอีนางอยู่แล้ว <laughs> พ่อใหญ่เพิ่นจะต้องเข้ามาเบิ่งบัญชีอีนางอยู่แล้ว ปีหน้าอีนางวางแผนเอาไว้อะนะก็เผอิญบ่ฮู้ว่าพ่อใหญ่เพิ่นคิดจั่งใดพี่น้องค่ะ เขามาเบิ่งบัญชีเขามาเบิ่งบัญชีอีนางอีนางก็เอาแล้วกูซวยแล้วกำๆกึ่งๆพี่น้องก็เราก็คะยั้นคะยอเขาเบิ่งจั่งซั้นล่ะบอกว่าเออตัดสินใจให้เราเบิ่งไปซวยจ้ะ ซวย <coughs> ลาวก็จ่มอะล่ะ ลาวก็จ่ม ลาวก็ แต่ว่าลาวบ่กล้าว่าอิหยังนะอีนางนะ พ่อใหญ่เพิ่นบ่ด่า เพิ่นบ่อิหยัง เพิ่นก็แค่จ่ม <coughs> บางทีเพิ่นก็เครียด เพิ่นก็เครียด เพิ่นก็โกรธนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็โกรธนั่นล่ะ เพิ่นก็ถามอีไปใช้อิหยัง ฉันบอกเธอแล้วว่าห้ามใช้นู่นนี่นั่น เงินเงินเงินจำนวนนี้มันเป็นเงินที่ มันเป็นเงินของฉัน แต่ฉันโอนเข้าบัญชีให้เธอไว้ยามฉุกเฉิน ฉันเป็นห่วงเธอ ฉันฮักเธอ ฉันเป็นห่วงเธอ เป็นหยังเธอคือเฮ็ดแบบนี้ ประมาณนี้นะ อีนางก็เข้าใจอยู่ว่าอีนางผิด อีนางก็ขอโทษลาว <coughs> ก็คือแผนของอีนางวางไว้น่ะ ก็คือ อีนางเอาเงินตรงนี้ไปใช้ก่อน เหมือนว่ายืมอะนะ มันเพราะว่าเงินมันอยู่ในบัญชีอีนางเนาะ อีนางก็ยืมไปน่ะนะ ยืมไปแล้วก็ประมาณเดือนสองเดือนอีนางจะเอาเงินน่ะเข้ามาใช้ไว้คืนทันเวลาแน่นอน ประมาณนี้นะพี่น้อง แต่ก็บ่คิดว่าลาวสิเข้ามาเบิ่งบัญชีเร็วขนาดนี้ เออ มันก็ลาวก็บอกว่า เธอเฮ็ดแบบนี้เหมือนกับเธอลักขโมยของฉันว่าซั่น เธอลัก เธอลักขโมยของฉัน เอ่อ เพราะว่า อ่า ลาวบอกว่าคนอยู่นี่เขาแฮ่งแต่ อ่า ดูถูกคนไทยอยู่ว่าอยากได้แต่เงิน อยากได้แต่เงินของฝรั่งนู่นนี่นั่น เป็นหยังเธอคือเฮ็ดแนวนี้ อิหยังประมาณนี้นะ มัน มัน มันก็แม่นความลาวแหละพี่น้อง เออ มันก็แม่นความลาวแหละที่นางมาเล่าให้ฟังก็คือ อย่าหาเฮ็ด <laughs> อย่าหาเฮ็ด เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้ความไว้เนื้อเชื่อใจที่ อ่า พ่อใหญ่มีให้อีนางนี่มันหายไปพี่น้อง มันหายไปแล้วก็ <coughs> จั่งใดล่ะ คือ อ่า ประวัติของคนไทยอยู่นี่นี่มันก็บ่ค่อยดีอยู่แล้วอิหยังประมาณนี้นะ แต่อีนางก็ให้อธิบายให้เลาไป บอกเหตุผลของเลาไป แต่อีนางก็บ่ได้บอกเลาดอกว่าเอาเงินไปเฮ็ดบ้าน จั่งซี้นะพี่น้อง บ่หา บ่อยาก บ่อยากให้เลาคิดหลายหรือน้อยใจ ถามว่าเขาเลาว่าบ่ เลา เลาก็บ่ว่าดอก แต่ว่า อ่า ลองคิดกลับกันว่าเลาเอาเงินเลาน่ะมาซื้อบ้านซื้อรถมาสร้าง อ่า ชีวิตอนาคตของอีนาง ครอบครัวของอีนางอยู่นี่ ความมั่นคงของอีนางอยู่นี่ เลาก็จ่ายไปเยอะน่ะนะ แต่ว่าอีนางเนี่ยเอาเงินของอีนางเนี่ยเอาไปจุนเจือทั้งครอบครัวไทยอิหยังประมาณนี้ ก็บ่อยากให้เลาแบบว่ารู้ เลาก็รู้นั่นล่ะว่าอีนางก็จ่ายค่าทุงค่าเทอมน้อง แต่เลาบ่ได้รู้ทั้งเบิดอิหยังอิหยังประมาณนี้นะพี่น้องคะ อีนางก็บ่ได้ปิดบังอิหยังเลาดอก ถ้าเกิดว่าเฮ็ดอิหยังแล้วแล้วก็จะบอกเลาอยู่ ก็จะพาเลากลับไทยไปเบิ่งไปนู่นไปนี่อยู่ สิ่งที่อีนางเฮ็ดนี่อีนางพยายามที่จะบ่ขอเงินพ่อใหญ่เพิ่ม ก็คือบ่ขอเงินพ่อใหญ่ บ่ให้พ่อใหญ่มาซอยหรือมา อ่า ออกเงินค่าใช้จ่ายทางทางไทยอิหยังประมาณนี้นะ อีนางอยากให้เลาน่ะซอยหรือว่าออกเงินค่าใช้จ่ายอยู่นี่อย่างเดียวก็พอแล้วจั่งซี้นะพี่น้อง นึกออกบ่ความหมายของอีนางอะนะ นั่นแหละ เงินส่งทุก เงินส่งบ้านทุกบาททุกสตางค์อีนางบ่ได้ขอพ่อใหญ่เลย บ่ได้ขอพ่อใหญ่เลย เป็นเงินของอีนางเองทั้งหมดเนาะค่ะเนาะ เป็นเงินของอีนางเองทั้งหมด เลาก็บ่มีสิทธิ์ที่จะมาว่าที่จะมาอิหยังดอก เพราะว่าค่าใช้จ่ายอยู่นี่เนี่ยอีนางก็จ่ายให้เลาครึ่งต่อครึ่งของเงินเดือน แถมมากกว่าเงินเดือนด้วยซ้ำที่อีนางจ่ายให้เลาอยู่นี่ เงินที่อีนางส่งกลับไทยมันเป็นแค่หนึ่งส่วนสี่เท่านั้น พี่น้องคะ มันเป็นแค่หนึ่งส่วนสี่เท่านั้น แต่ว่าเราเป็นสามีภรรยากันเนาะพี่น้องเนาะ อืม มันก็เป็นธรรมดาที่ว่าฝรั่งบางคนเขาก็บ่เข้าใจ ฝรั่งบางคนเขาก็บ่ บ่อ่าบ่ยอมที่จะเข้าใจบ่ยอมที่จะรับรู้เพราะว่าเพราะว่าหยังเพราะว่าครอบครัวฝรั่งมันเป็นครอบครัวเดี่ยวก็คือพ่อแม่ลูกคือครอบครัวเดี่ยวญาติพี่น้องญาติโกโหติกานั้นบ่แม่นก็คือคนละครอบครัวต่างคนต่างช่วยเหลือตัวเองครอบครัวไผครอบครัวมันอิหยังประมาณนี้นะพี่น้องแต่ว่าคนไทยเราบ่แม่นนะพี่น้องเนาะคนไทยเราก็คือครอบครัวใหญ่ก็คือเป็นครอบครัวเดียวกันจั่งซี้นะพี่น้องนึกออกบ่จะให้อีนางอ่า ถึงแม้ว่าอีนางจะแต่งงานย้ายตามสามีขึ้นมาอยู่ที่นี่ใช้วัฒนธรรมที่นี่แต่อีนางก็บ่สามารถที่จะทิ้งวัฒนธรรมไทยได้นึกออกบ่อืมอีนางก็แบบว่าอยากจะเฮ็ดอยากจะเฮ็ดให้มันแล้วให้มันแล้วๆจั่งซี้นะพี่น้องคะเพราะว่ายังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เราอยากจะเฮ็ดจั่งซี้นะพี่น้องถ้าเกิดว่าเรารอเรารอเก็บเงินไปเรื่อยๆเก็บเงินไปเรื่อยๆห้าปีสิบปีเราเพิ่งเฮ็ด <coughs> มื้อใดเราจะสำเร็จพี่น้องคะมื้อใดเราจะสำเร็จมื้อใดเราจะสำบายเพราะว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยอีนางอยากที่จะอยู่ซื่อๆบ่ได้บ่อยากเฮ็ดงานหนักแบบนี้ไปตลอดชีวิตบ่อยากที่จะมารับผิดชอบชีวิตของไผไปตลอดชีวิตนึกออกบ่อีนางก็จะเริ่มตั้งแต่ศูนย์ไปจน ไปจนกว่าจะสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละพี่น้องอันนี้ก็คือมาเล่าสู่กันฟังว่าอย่าหาเฮ็ดคืออีนางเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าอ่า <coughs> ก็คือคุยคุยกับพ่อใหญ่รอบรอบเดียวก็คือจบอีนางก็ขอโทษขอโพยเลาไปเนาะพี่น้องเนาะทุกมื้อนี้ก็พยายามเอาเงินเอาเงินเข้าบัญชีไว้คือเก่าเนาะพี่น้องเอาเงินเข้าบัญชีไว้คือเก่าพอเงินได้ครบแล้วก็จะเอาไปให้เลาเบิ่งพี่น้อง <laughs> อย่าหาเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้ออืมค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะอีนางก็กินข้าวอิ่มแล้วมาทักทายพี่ๆน้องๆป้องปายวันนี้น้ำมาดามาทักทายพี่ๆน้องๆป้องปายเนาะค่ะเนาะบ่ได้ถ่ายคลิปอ่าโดนแล้วพี่น้องค่ะบ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้วบ่ได้ถ่ายช่วงนี้บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเพราะว่าอากาศมันบ่ค่อยเต็มใจแล้วก็อีนางก็ทรงแบบว่าเมื่อยๆเพลียๆพี่น้องค่ะแล้วก็เฮ็ดงานหลายพร้อมอะเนาะค่ะเนาะก็เลยบ่ค่อยมีเวลาพอถ่ายคลิปออกมาก็มีแต่คลิปกินแล้วก็บ่ค่อยมีอิหยังแนวเว้าจั่งซี้แหละเพราะความแบบว่าพอเราเมื่อยหลายเรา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 ก็แบบว่าอ่าบ่ค่อยอยากจะเว้าอิหยังบ่มีประมาณนี้พี่น้องบ่ค่อยมีอิหยังเว้าเนาะค่ะเนาะค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อเราไปเฮ็ดงานกันพี่น้องค่ะแล้วพ้อกันคลิปหน้าจ้า